รู้หรือเปล่าว่าหัวใจของกุ้งที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้อยู่ที่ลำตัวเหมือนสัตว์ทั่วไป จริงๆ แล้วหัวใจของกุ้งอยู่ที่บริเวณหัวนั่นเอง ถ้าเราสังเกตกุ้งสดๆ ให้ดี จะเห็นจุดเล็กๆ สีเข้มๆ อยู่ด้านหลังหัวของมัน นั่นคือหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ ระบบไหลเวียนของกุ้งต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเรามาก กุ้งมีระบบไหลเวียนแบบเปิด ที่เลือดไหลอิสระในช่องว่างของร่างกาย หัวใจของกุ้งจะอยู่ด้านหลังสมอง และส่งเลือดไปทั่วร่างกายผ่านหลอดเลือดแดงสายหลัก นักวิทยาศาสตร์พบว่าหัวใจกุ้งเต้นประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ครั้งต่อนาที อัตราการเต้นนี้เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของน้ำและระดับออกซิเจน เมื่อน้ำอุ่นขึ้น หัวใจกุ้งจะเต้นเร็วขึ้น เพื่อส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกาย การที่หัวใจอยู่ตำแหน่งนี้ช่วยให้กุ้งสามารถส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญ อย่างสมองและตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครั้งหน้าที่คุณกินกุ้ง ลองสังเกตดูว่าส่วนไหนคือหัว ส่วนไหนคือลำตัว คุณจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องดึงหัวกุ้งออกก่อนกิน เพราะอวัยวะสำคัญทั้งหมดรวมทั้งหัวใจอยู่ที่นั่น ความรู้เล็กๆ น้อยแบบนี้ทำให้เราเห็นว่าธรรมชาติออกแบบสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมันอย่างน่าอัศจรรย์ หากคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ